ฟิตนะห์บททดสอบจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบางทีเรามีความรู้สึกว่า บททดสอบที่ผ่านมาอาจจะคือที่สุดของที่สุดแล้ว อันนี้แหละไม่มีอีกแล้วที่จะหนักไปกว่านี้ปรากฏว่า สิ่งที่มาข้างหลังมันมันหนักกว่าเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะครับเวลาที่เราอยู่กับสถานการณ์ของการทดสอบผมว่าสถานการณ์แบบนี้ ถ้ามุมมองมองของเรามองในแง่ที่เราจะดูแลรักษาตัวเองเนี่ยมันเป็นสัญญาณสัญญาณที่ดีมากๆนะครับที่เราจะได้ทบทวนที่เราจะได้วางแผนที่เราจะได้ ตรวจสอบ นะครับว่าปีปีหน้าเนี่ยเราจะต้องเจอกับอะไร ซุบฮานัลลอฮ์อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีแง่มุมดีๆอันนี้เราไม่เราไม่ปฏิเสธนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไร สุดท้ายในชีวิตของเราถ้าเรามีอีหม่านต่อ Allah Subhanahu Wa Taala มันไม่หมด ความรู้สึกการยึดโยงการผูกพันหรือ เอ่อแหล่งที่เราจะใช้ในการทำให้ชีวิตของเรามีความรู้สึกว่า มันไปต่อได้เนี่ย สุดท้ายเราก็ยังมีอัลลอฮ์อยู่ สุดท้ายเราก็มียังมีอัลกุรอานอยู่เราจะเหนื่อยมาจากไหนเราจะไป ท้อแท้มาจากไหนเวลาที่เรากลับมาอยู่กับอัลกุรอานเรามาเรียน เรามาศึกษา เนื้อหาต่างๆในคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็พบว่ามันให้กำลังใจกับเราได้ดีจริงๆนะครับมันให้หนทางกับเราได้ แหวกว่ายต่อ ในลำน้ำหรือว่าในมหาสมุทรแห่งชีวิต ที่เรา ถูกมอบหมายจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้มาอยู่บนโลกดุนยานี้ อัลลอฮุมุสตะอานนะครับอัลลอฮุมมะอะอินนะ อะลาฮาซิฮิลมิฮะนิวัลฟิตันอัลลอฮุมะอินนานะอูซุบิกะมินัลฟิตันมาซะฮะรมินฮาวมาบะตัน